ป๊าดพี่น้องเพลงนี้เป็นเพลงปราบเซียนอีหลีติ
เออปราบเซียนตัวขนาดโตแม่เพิ่นร้องก็ยังทัวร์ลงเอา
ผู้ใดเอาไปร้องกับสิทัวร์ลงสันติ
เออ เออ
ล่าสุดลูกสาวข่อยเอาไปร้องได้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นห่วงน้องทัวร์สิลงน้องบ่โอ้ยอย่าเปรียบเทียบกันซะเนาะฟังเป็นเขาเอิ้นว่า
โอ้เป็นห่วงเนาะ เออ มันมีอยู่ดอกฟังดีกว่าให้ความม่วน
ฟัง โดยความม่วนฟังเป็นความบันเทิงดีกว่านั่นก็คือ่เพลงหยังเพลงหยัง
อืม แม น ฮอยใจบั้งไฟแสนติดอันดับหนึ่งมาแร
ฮอยใจบั้งไฟแสนของ 10 วันติด
ง เออฉันละเงิดประวัติศาสตร์ของเพลงอีหลีเด้อของเพลงหมอลำเด้อเออช่วงนี้คือมาแรงค่ะแข
เมียนอีหลี เมียนครับตอนนี้ยอดวิวนะครับผมทะยานขึ้นสู่5ล้านวิวนะครับตอนนี้อยู่ที่
ป๊า ด อืม แปด
4,827,000 วิวนะครับสำหรับเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนของน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์นะครับที่ปล่อยออกมาในช่อง
อ่า เออ
YouTube แพรวพราว
อืม
PP Music Official นะครับ
PP Music Official ช่องเอแพลวเอ
โอ้กำลังปัง
อ
ที่ว่าเป็นดราม่าย้อนหยังช่วงนั้นแมันบอแม่แพรวพราวแสงทองเอามา
เออ อืม
cover
แมน
ดราม่าไปถล่มแม่ว่าสั่นโอ่
อารมณ์แม แม้นว่าร้องเพลงเขาเสียงสูงอันนั้นอันนี้ว่าให้เอามา
ยเจ้า อืมอืม
cover เอาเขาก็
อืม
เหมือนเป็นค่ายเพลงตัวเองแล้วก็เหมือนเป็นเพลงตัวเองเป็นลูกของตัวเองสมาเนาะเออซอยพักดันกันขึ้นกับมาทั่วลง
อืม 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 สิเอามา cover มันก็บ่ได้ผิดเพราะว่าเพลงนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เราเป็นเจ้าของค่ายเพลงเล่าบอเก็บลิขสิทธิ์
เออบ่ผิด แมนบ่แมนเพิ่น
ใครก็เอาไป cover ได้
ถูกใจดีปันใดเอา
แล้วแม่แพ้วพราวแสงทองนี่เอาเพลงลูกสาวเจ้าของมา cover ก็เพราะว่าอยากจะผลักดันซอยแต่คุณกับมาเขาเอิ่นว่าอาคติมาจับผิดเรื่องเสียงแน่เสียงแม่แพ้วพราวแสงสูงไป
อืม แม น อืม แมนแมนจับผิด
บ่เข้ากับแพ้วพราวเท่าแล้วยังสิมาลองอยู่อย่างสิเพลงนี้เหมาะกับน้องเพลงมากกว่าก็เข้าใจอยู่ว่าเพลงก็ต้องเฮ็ดออกมาเหมาะกับคนที่ร้องแหม
เออ อืม แม่น
เขาต้องเฮ็ดมาเพื่อน้องอยู่แล้วคนอื่นสิเอาไป cover ก็บ่ได้ผิดแม่นบ่ล่าสุด
กับเพลง แม่น แม่นบ่ผิดบ่ผิดแล้วเพลงนี้มันก็ดัง
ใครก็อยากลอง
ดังเออแล้วก็ว่าให้น้องเพลงเอามาแบบว่าเออมาร้องนั่นเสียงสดเสียงไหลว่าไปจั่งซั้นโอ้ผู้ใดเห็นก็ว่าไหลหม้องไหลหม้องใดจนเขาว่าเนาะเออในคอมเมนต์เขาก็ว่าพู้นน่ะ
อืม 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 อือฮึ แม่นแม่นแม่น
ชอบน้องแพน้อง ชอบน้องแพรวที่ยืนเคียงข้างน้องเพลงเห็นบ่เพิ่นไปร้องกันเมื่อคืนน่ะเออนั่นแหละแล้วล่าสุดเบิ่งจั่งใดคอมเมนต์น้องอุ๋งอิ๋งนี่
อือฮึอืมอืม อ่า เดี๋ยวบอกถึงอันนี้ก่อนจะเฝ้า
เออเออ
ในกรณีว่าน้องเพลงแม่นบ่ไปร้องเพลง
อ๋อ เออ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 ไปร้องเพลง
ร้องสดๆแล้วเสียงไหลคุณต้องเข้าใจในปัจจัยหลายๆอย่างครับน้องอันนั้นคืออัดเสียงมาในห้องอัด
สดๆอืม อืม แมน
แล้วพอมาร้องสดมันก็อาจจะประมาณว่าอันนึงแหละน้องยังใหม่อยู่ยังตื่นเวทีอยู่
ที่ แมนยังไม่เวทีแรกนั่นไม่
เออมือแรกเนาะที่ร้องเนาะที่ปล่อยเพลงออกมาใหม่ๆอ่ะเพลงแรกที่เพลงครั้งแรกที่มาร้องก็อาจจะตื่นเต้นอยู่
มือแรกไม่แมน ใช่ใช่ตื่นเต้น แมน
เนื่องด้วยกับมันเป็นการร้องสดครั้งแรกด้วยอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
อืม อืม
บ่น่าไปดราม่าดอกพี่น้องให้กำลังใจน้อง
นี่ นั่นแหละคนนี่ว่านี่แหละคนฟังเพลงบ่เป็นน่ะจะจ้องแต่ดราม่าจะต้องจ้องแต่ตีคนอื่นบ่ฟังด้วยความม่วนซื่นจังซี่แหม
อืม อืม อือฮึ อืม
แนะนำไปกดติดตามวงแสงทองฟินแลนด์สะก่อนไปติดตามผลงานเขาสะก่อนไปเบิ่งนักร้องเขาแหน่คอยวิจารณ์เขา
แม่น ครับ อือฮึ
เออเขาว่าการศึกษานั่นสำคัญยิ่ง ปังปังทุกคนจัดเป็นกำลังใจให้ก็คือแฟนคลับเพิ่น
ครับผม
ระบบเสียงดีร้องได้เพราะจ้าก็เข้าไปคอมเมนต์
อ่ะ อืม อืม
น้องเพลงไล่ไอเหมือนถึงว่าแสดงโสดเนี่ยกับพี่แพรว
อืม อืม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 โอเคครับ
ไม่มีอะไรเลย
แล้วที่นี่ดราม่าตรงนี้กะยังอยู่ตรงนั้นล่ะเออยังอยู่แต่ว่าล่าสุด
อืม ยังอยู่ยังอยู่วนเวียนเท่าเดี๋ยวนี้ อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
อืม อืม
ได้นำเพลงนี้มาร้อง cover ลงใน TikTok ช่องตัวเองนะครับ
TikTok เออ
ช่องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ
เอาสิ้เปิดให้ฟังบางช่วงบางตอนสิเพาะสิเจอดราม่าบ่น้อ
ลองเปิดมาเบิ่ง
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
สาวยโสธรใจหำหอนอยู่น้ำตาไหล
อืม
เคยเดินเคียงให้ปีกายงานบุญบั้งไฟวิวาห์ส่วนแทน
แบบ
แง
พอ
ได้
นบัง
พอ
นะเพราะอืม
องค์นาคห่วงขันคาบแต่พอเห็นแฟน
คือ
อืม
อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงยิง
ออกแนวหมอลำ
อืม
แก่น เด้
มวนคนละแบบเนาะ
ใจ
แม่มันคนละแบบมันออก
พังพัง
เสียงอุ๋งอิ๋งจะกว้างกว่า
อุ๋งอิ๋งจะออกไปทางแนวเหมือนหมอลำมันคือใครเออแพรวนะแต่ว่าเออแพรวเสียงสูงกว่าแหม
อืม อืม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 
พี่แพรว cover เสียงสูงกว่าอันนี้ก็จะแบบ
อ่ะ
ออกแทางหมอลำซิ่งสิแหมอันนี้นี่นี่นี่เออ
อืม ครับผมอุ๋งอิ๋งก็บอกว่า
เออ
ขออนุญาตเจ้าของเพลงเด้อจ้า
อืม
เพิ่งหัดเพิ่งหัดร้องน้ำเพลินมาสั้น
ฝึกหัดลอง อ่าเพราะว่าเพลงนี้ก็คือเพลงดังที่สุดแล้วก็ตอนนี้ติดอันดับมาแรงจนเห่าซีว่าแล้ว
มันกำลังเป็นกระแส 10 วันติด
นั่นแหละ
เขาก็อยากเห็นถ้าอยากฟังอยู่เด้ก็อยากฟังเวอร์ชันอุ๋งอิ๋งอยู่เหมือนกันเนาะพอได้มาฟังแล้วรู้สึกว่ากระมวล
เป็น อยากฟัง แมน อยากให้อุ๋งอิ๋งเอาไปแสดงหน้าเวทีเนาะเออ
มวน เนาะ อยากให้น้องไปลองทั้งเวทีหมอสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
แมนแมน แมน
นี่แหละพี่น้องอย่าเอาไปดราม่าอย่าไปเปรียบเทียบเลยเฮาเบิงเฮาฟังด้วยความบันเทิงกันดีกว่าครับอย่าไปเปรียบเทียบเหมือนแม่บอแม่แพ้วเผาอย่างเขายังโดนเปรียบเทียบ
อืม อืม แมน
แม่แพ้วออกมาลอง cover ก็ยังไปโดนเปรียบเทียบว่าบ่ม่วนคือลูกสาวแม่แพ้วเสียงสูงไปอีหยังไปอีหยังเสียครับ
อืม แมนแมน บ่ว่าแต่เฮาเป็นห่วงอุ๋งอิ๋งนะแฟนคลับเพิ่นแฮงห่วงเพิ่นว่านี่อีหลาร้องเพลงนี้ทั่วสิบ่มาหาบ่อีหลาว่าซ่าน
อืมอืม แม่น อือฮึ อืม
เนี่ยคนนี้ก็เลยมาตอบว่าคนเราห้ามความคิดกันไม่ได้หรอกมักไผมักมันข่อยมักเสียงอีหลาอุ๋งอิ๋งสิแหมแล้วน้องก็คนนี้ก็บอกว่าเราผ่านจุดทัวร์มา
ครับ อืม อืม
บ่ต้องไปย่านดอกยิ่งลงยิ่งดังร้องไปโลดเพราะว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์เพิ่นบ่ได้ให้มีลิขสิทธิ์อิหยังใดๆทั้งสิ้นให้ร้องได้ให้
ครับบ่ต้องไปย้าน อืม อือฮึ ครับผม
cover ได้
อ่ะคราวนี้ก็บอกว่านี่รอฟังเสียงอีลามาโดนแล้วนี่อันนี้ก็บอกว่าเสียงดีที่สุดแล้วนะครับคนให้กำลังใจหลายอยู่
อืม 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 แม่นเพราะว่าเพิ่นร้องสไตล์อุ๋งอิ๋งเด้เพิ่นร้องสไตล์เพิ่นเออ
แมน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  อืม ม่วนจ้าเสียงมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมาก
แม่น เพิ่นน่ะสะออนเสียงเสียงสวรรค์ฟังแล้วก็ไม่เบื่อมีความสุข
อืม ครับ อันที่เขาอ่านนี่คือเป็นคอมเมนต์อยู่ในช่อง
แม่น
TikTok ของน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับนี่เผื่อชื่อพี่น้องนี่ครับเป็นช่องจริงของน้องเลยคือช่องนี้นะครับ
ใช่อันนี้ช่องจริง อืม อืมช่องจริง
นี่ครับ รัตนาพรหอมหวนนะครับมีคนติดตามอยู่ที่
อืม
356,000 คนนะผู้ใดเข้าไปฟังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อม้วนมวนอะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งละกันที่เราประทับใจเวอร์ชันต้นฉบับกับมวน
อืม อืม แมน ม่วน
เวอร์ชันคุณแพ้วเผากับมวนพันบ่มวนคนสิเข้าไปเบิ่งตั้งหลายแสนติเบิ้งขอสิเบิ้งซุ่มดราม่าเอาบอกไปก่อนเจ้า
แมน แมน เออ เออ ยังมีดราม่าอยู่เด้ค่ะเออ
อืม ว่าใจบั้งไฟแสน
นี่แหละผู้นี้ก็ว่าผู้ใหญ่ฟินแลนด์น่ะ
นี่ 400,000 หนูเด้
ใจนักเลงบ่เก็บลิขสิทธิ์ของเอื้อแพ้วเออก็ขึ้นเรื่อยๆคือกันแหละ
ต้นฉบับ แพรวพราวมา cover นี่ติด 14ในมาแรงด้วยนะติดมาแรงนะ
อืม เออ เออแม่ก็ยังติดมาแรงอยู่แมนอืม
เอ๊เขาก็อยากมีโอกาสได้ฟังหนูอุ๋งอิ๋ง cover แบบเต็มๆเนาะ
แมนแมน
เราไปฟังหน้าฮ้านได้บ่เพื่อเพิ่น
ต้องมี ต้องมีลงแน่นอนอุ๋งอิ๋งต้อง
แมนแมน
บอโจต้องให้อุ๋งอิ๋งปล่อยออกมาแน่นอนฉันว่าเออเพราะว่าเพลงนี้แบบดัง
ครับ จน ยอดวิวของคุณแพรวพราวแสงทองนะครับเกือบ400,000วิว
อืม
ที่ปล่อยมาในช่องเดียวกันนั่นแหละที่เอามา cover 4วันที่แล้วได้400,000วิวก็ถือว่าได้เยอะมากเนาะ
เออเยอะสิยังติดอันดับอยู่เลยนะ 14มาแรงอยู่นั่นว้าย
แมน แล้วเพื่อนก็ยังปักหมุดคอมเมนต์นี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อบอกว่า
อืม อืม
ลงให้ฟังไม่ใช่ให้ดราม่า
อื ม
ต้นฉบับคือต้นฉบับ cover คือ cover
อืมอืม
อย่าจกตากันเด้อพี่น้องเพลงนี้มันเหมาะกับโทนเสียงของน้องเพลงที่สุดแล้วแต่ว่าการ
อืม
cover นี่คือการเป็นการเอานำเพลงมาต่อยอด
อืม
ฟังให้มันม่วนบ่แม่นฟังแล้วให้เครียดเอาสีซา
อืมแม่นแม่นถือถือ
ม่วนทุกเวอร์ชันนั่นล่ะเขาต้องเปิดใจเขาต้องอย่าไปอคติ
อืม มื้อใดสิได้ฟังเพลงเต็มเนาะอุ๋งอิ๋งว่าซั่นเอออยากให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงเต็มเอ
แม่นอยากได้ยินอยู่เด้เนาะ
อ คืออยู่ได้ล่ะเพราะว่า
คือฉันยังขนลุกเลยจักรอบบ่จักรอบบ่
แม่น เพราะว่า อุ๋งอิ๋งกับน้องเพลงก็อายุไล่ๆเท่ากันใช่ไหมอ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
อายุเท่ากันเลยอายุเท่ากัน 17ปีคือกัน แล้วมือที่เพลงของน้องเพลงติดกระแสหนึ่งในมาแรงอุ๋งอิงก็ยัง
เออ เออ
แชร์ออกมาเด้แสดงความยินดีด้วยปังๆค่ะว่าสั้นอุ๋งอิงก็น่ารักเด้เห็นบ่กระซอยผลักดันเพลงนี้มาคือกัน
แช่ เออ เออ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 น่ารักแมน แมน ก็คืออยู่ในวงการเดียวกันไง
แม่น
เออ ป้าดเสียงแม่สูฟังอีกดู
จักรอบเด้อพี่น้องเด้อจักรอบเด้อ
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงไอ้พี่กายงานบุญบั้งไฟวิวาห์ซ้อนแผน
เอ๊ะแต่ว่าเราอยากเห็นสองคน
ต้ององค์
ศิลปินสองคนนี่ขึ้นเวทีนำกันเด้พี่น้องสิมีโอกาสได้เห็นบ่
ขึ้นเวทีแล้วกันเนาะเออ เนาะเพราะว่าต้อง
มีเนาะรับเชิญเนาะรับเชิญเนาะ
มีการรับเชิญแม่เพราะว่าเพิ่นเริ่มเปิดวงแล้วเด้เออต้องมีวันที่ตรงกัน
สิมี ฤดูกาลที่แล้วเด้แพ้วบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับนิลุยพี่นิลุยยังบุกไปหาน้องอุ๋งอิ๋งหลังเวทีเลยได้เห็นอยู่มีอยู่คลิปหนึ่ง
อืม เออ แมน เห็นเห็นมีฉันเห็นอยู่หันบ่ได้ทำข่าวซื่อ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะกับอัน
อืม
พี่นิลุยเนาะคุณยุ้ยเนาะบุกเข้าไปหาน้องอุ๋งอิ๋งหลังเวทีเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปลงอยู่เอ๊ะสิมีโอกาสได้เห็นบ่เนาะเห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องเพลงกับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์ครับแฟนคลับว่าจังใดแฟนคลับว่าจังใด
แมนแมนยังถ่ายคลิปอยู่ ใช่ อืม ต้องมีโอกาสนั่นแหละเพราะว่ามันมา แนวเดียวกันแหละแหม
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
มันหมอลำร้องแล้วก็ม่วนโอ้ฉันมันนะ
ว่าจังใดแน่คอมเมนต์นางอ่านคอมเมนต์
ฉันมันเออฉันละอ่านคอมเมนต์ฉันละยิ้มตามแหมม่วนเออไปให้สุดเลยลูกลูกสาวเก่งให้กำลังใจน้องอิงหลายหลาย
<laughs> แม่นครับ
คอมเมนต์อยู่ใน TikTok ก็แตกคือกัน
อันนี้เป็นคอมเมนต์ใน TikTok ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
เออสะออนเสียงคัก ฝึกลองเอิญฮักนางเอกหน่อยเขาก็ฟังรอฟังเพลงใหม่ของอุ๋งอิงด้วยนะบอกโจฉันก็รอฟัง
แม่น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  รอฟังอยู่ผู้แต่งผู้เดียวกันพร้อม
เอาเพลงนี้มัน เออผู้บีคือกันแล้วเพลงนี้มันก็จะออกไว้ว่าคล้ายๆกันแหม อันนี้ก็จะออกสไตล์
สไตล์จะคล้ายๆกันเลยเป็นคล้ายๆหมอลำ
โยโยโยคือกันแม่ทำนองแบบอันนี้เหมือนกันเออฉันก็อยากฟังเนี่ยฉันรอมากเลยเพลงเนี้ยมันจะออกมาเป็นแบบแนวไหนวะแต่ต้องติดหู
แม่นบ่ อยู่แล้วแหละ
ติดหูคนแน่นอน
ระดับคนแต่งเพลงกันเพิ่นแต่งมาสองสามเพลงนี่ก็คือติดกระแสทั้งหลายทั้งเบิดทุกเพลงเลยเด้
แมน แมนเออเออโอเค
เอามารอฟังกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเพลงอย่างนะ
รอฟัง
อย่างนะเอิญฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่กำลังจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้นะครับมารอให้กำลัง้ใจน้องอุ๋งอิ๋งกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือให้กำลังใจน้องเพลงพิมรดานะครับผมกับคุณแพรวพราวแสงทองนะครับสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับคือเพลง
แมน อืม มาเร็วๆนี แมน ยังติดกระแสฮอยใจบั้งไฟแสนติดกระแส
ซื้อเพลงอย่างนะฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับทั้งสองเวอร์ชันกับมวล
อืม
ตอนนี้ยังติดกระแสอย่างนะ
ติดกระแสมาแรง 10 วันติดโอ้โห
หนึ่งในมาแรง 10 วันติด เวอร์ชันอุ๋งอิ๋งกับมวลที่เอามา
แมน
cover ลงใน TikTok
อย่าให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงเต็มเนาะแบบ cover เพลงนี้ให้มันเต็มเนาะเออ
เนาะอยากได้ยินเนาะ แมนครับ
แล้วก็เพราะคือกันล่ะค่ะพี่น้องอย่าทัวร์ลงเด้อเอออย่าเปรียบเทียบกันเด้อ
อ่ะโอ อย่าทัวร์ลงเด้อครับ เขาเป็นห่วงย้อนหยังเพราะว่าขนาดแพ้วพ้าวก็ยังถือทัวร์ลงเนาะขนาดคุณแม่ปานนั้นเนาะ
เออ แมนนั่นแหละ แมนเขาก็เลยฝ่าวมาบอกเลยเพราะเห็นคลิปนี้ออกมาเขาก็เลยอ่ะบ่อยากให้เปรียบเทียบกัน
แม่นครับงดดราม่างดเปรียบเทียบนะครับ
งดดราม่าใช่
ฟังเพื่อความบันเทิงฟังให้ม่วนพี่น้องครับ
แมนแมนโอเคเขาสองคนก็ไปแล้วค่ะโอเค
โอเคไป ไปละครับสวัสดีครับ